สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ ประจำวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ EP ที่ 379 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันรายการละ300 บาทนะครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกเลยนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เก่านะครับ เส้นสายคมชัดเจนนะครับ เนื้อหาหนึบนุ่มนะครับ มีมวลสารนะครับ อันที่สองครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับ คล้ายๆคราบน้ำมนต์นะครับเนี่ย นะครับ นี่จะเป็นคราบน้ำมนต์นะครับ หมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับ เป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับดูเนื้อนะครับ ช่วงที่โดนสัมผัสนะครับ ด้านหน้าคมชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มลายละเอียดคมชัดนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นสามกษัตริย์นะครับ เนี่ยเลื่อน ชั้นนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ปี57นะครับนี่ครับ เป็นสามกษัตริย์เลยนะครับเนี่ย หน้าเป็นเงินนะครับหน้าเงินมีตัวโค้ดหมายเลขนะครับ ลงยานะครับ300 บาทนะครับนี่ครับ ใครได้ไปคุ้มเลยนะครับองค์นี้ หมายเลขห้านะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อคมวัดช่องแคนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์นะครับ มีต่อโขดด้านล่างนะครับ ต่อไปมันหมายเลข6นะครับเป็น ปั๊ม เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคกันนะครับนี่ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ต่อไปหมายเลข7นะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังจะมี เป็นยันนะครับแล้วก็มี แผ่นคล้ายๆแผ่นเศษตะกรุดนะครับนะครับ แล้วด้านหน้าก็มีเกศาติดนะครับ ต่อไปหมายเลข8นะครับเป็นหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกนะครับ ปี52นะครับรวย88นะครับต่อคนรอเรือนะครับ ท่านหลวงพ่อนะครับสวยเดิมนะครับองค์นี้นะครับหลวงพ่อรวยนะครับ รวย88นะครับ ไปหมายเลข9นะครับเป็นพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ ด้านหลังเป็น เจดีย์นครศรีธรรมราชนะครับท่านหลวงพ่อปกเสนะครับพ่อท่านคล้ายสภาพพอสวยนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข10เป็นรูปหล่อนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ก้นมีตัวเป็นหล่อ ก้นอุนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับของวัดห้วยเขนนะครับ ภาพสวยนะครับ พ่อเงินวัดห้วยเขนสภาพสวยนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับ กับมีคราบไขมีบล็อกรอยบล็อกแตกมีเนื้อเกินนะครับ นี่ครับ คราบขี้เบ้ายังมีในตามซอกเลยนะครับ วันที่12นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ สวยนะครับ ต่อไปหมายเลข13เป็นพระปิดตานะครับ ผิวหิ่งๆนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นยันกระบองไขว้นะครับ นี่ครับ หมายเลข14นะครับเป็นซุ้มกอเก่านะครับนี่ครับ ซุ้มกอเก่านะครับ นี่ครับมี แร่ดอกมะขามนะครับ คมชัดนะครับซอกแขนลึกเลยครับนี่ครับ ต่อไปหมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ ผิวหิ้งนะครับวัดวังสับปะรดนะครับ รุ่นไพลีพีนานะครับ ตาลึกๆเลยนะครับ หน้าตาชัดเจนคมชัดนะครับ ต่อไปหมายเลข16นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับแล้วก็ทาทองนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อเมฆพัดหลวงปู่ทวดเตารีด เนื้อเมฆพัดนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับผิวยังสวยอยู่นะครับผิวไฟยังสวยอยู่นะครับ คมชัดนะครับ ผิวหิ้งนะครับ ไปหมายเลข19นะครับเป็น พระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ ออกเขียวๆนะครับเนี่ยครับ ตาสองหน้านะเมฆพัดเก่านะครับ ต่อไปหมายเลข20นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่านะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับนี่ครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ นี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ ไปหมายเลข21นะครับเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ รุ่นมาตาปิตุภูมินะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ต่อไปหมายเลข22เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆนะครับนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับนะครับองค์เล็กนะครับ ประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับ ไปหมายเลข23นะครับเป็น ราหูกะราแกะนะครับ ด้านหลังมีจานะครับราหูกะลาแกะด้านหลังมีจานะครับ ไปหมายเลข24นะครับเป็นนางกวักหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับหลังเป็นยันนะครับ นี่ครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับหลังยันแล้วก็มีรอย ตะไบด้านล่างนะครับ หมายเลข25นะครับเป็น พระแหวกม่านนะครับ พ่อกวยนะครับ นี่จะย้อนยุคนะครับ พระแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข26นะครับเป็นพระศิวลีนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หมายเลข27นะครับ เป็นพระคงนะครับนะครับ เป็นพระคงเนื้อดินนะครับ คมชัดนะครับ28นะครับเป็นแพะนะครับ แพะเขาแกะนะครับนี่ครับ เป็นแพะเขาแกะนะครับมีจานนะครับ29นะครับเป็นคุดหลวงปู่เสงนะครับ คุณหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับนะครับ หมายเลข30เป็นหนังเสือนะครับนี่ครับ เป็นหนังเสือเลี่ยมเก่าแล้วก็มีจานนะครับ เสือเลี่ยมเก่ามีจานนะครับ 300 บาททุกรายการนะครับนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่ 379 นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ